นะครับต่อไปเป็นขั้นที่5นะลูกบิดเยอะเลยขั้นที่5มันจะมีชื่อว่า ทำกากบาทเหลืองหรือว่าทำเนี่ยทำเป็นเครื่องหมายบวกสีเหลืองนี่แหละนะ นี่นะครับ มันก็ คือถ้าเราทำ2ชั้นนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาทำชั้นนี้กันเราจะเจอหลายรูปแบบเลยในรูปแบบต่างๆที่เราทำ2ชั้นเสร็จแล้วแต่ข้างบน ถ้าเราเปิดมาเจอแบบนี้ถ้าทำได้แบบนี้ถ้าเจอแบบนี้เลยก็ข้ามไปแต่ถ้ายังไม่เป็นแบบนี้ให้ทำก่อนนะครับดูสูตรที่1กัน สูตรที่1เขียนว่า F ตาม R ตาม U ตาม R ทวน U ทวน F ทวนนะครับ ก็ที่จริงอ่ะดูสีฟ้านะก็คือ F ตามกับ F ทวนนี่แหละส่วน R U R ทวน U ทวนนี่ก็คือ ลงยกขวาเก็บซ้ายเราทำบ่อยๆยกขวาเก็บซ้ายนะที่เราเคยทำเนี่ย ยกขวาเก็บซ้าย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 นี่แหละ นี่คือสีนี้แหละ ดูนะครับถ้าเราเจอ กรณีแรกนี่ยกมาสองนี้นะกรณีที่หนึ่งนะครับ เป็นเครื่องหมายลบมันเป็นเครื่องหมายลบเครื่องหมายลบอันเนี้ยมันไม่ใช่เครื่องหมายลบไหม มันเป็นอย่างอื่น นี่เป็นเครื่องหมายลบ เป็นแนวนอนแนวนอนนะครับอันนี้เป็นหลักนะดูนี่เป็นหลักนะเห็นไหม เราดูแค่ขอบนะครับขอบ center ขอบเป็นเครื่องหมายลบ เราไม่สนใจตรงนี้นะยังไม่สนใจเราสนใจไปขอบ ในสูตรเดียวกัน นะครับก็คือ F แล้วก็ ยกขวาเก็บซ้ายแหละแล้วก็ F ทวนเห็นไหมเราก็จะได้กากบาทนะได้กากบาทเหมือนกันแล้วโอเค จะเป็นอย่างรูปต่อไปเห็นไหม ก็เป็นเครื่องหมายลบก็ใช้สูตรที่1 F R U R ทวน U ทวน F ทวนนะครับเห็นไหมก็จะได้นี้เนาะโอเคนะครับ ต่อไปสูตรพอมาเจอรูปนี้ มันไม่เป็นเครื่องหมายลบแหละมันเป็น อยู่ข้างขวาอันหนึ่งอยู่ข้างหน้าอันหนึ่งเห็นไหม ข้างขวาอันหนึ่งปุ๊บเราก็จะใช้สูตรนี้ครับ สูตรคล้ายๆกันเลย มันเป็นสูตร F เล็ก F เล็กก็คือ มันเป็น2ชั้น ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะหรือเป็นแบบนี้ไม่ได้นะต้องหมุนให้มันอยู่ฝั่งนี้ตำแหน่งต้องถูกต้องก่อนนะ F ใหญ่นะก็จับเหมือนเดิมแล้วก็ขยับจากเมื่อก่อนกดอันเดียวก็มากดอันนี้ เห็นไหมแล้วก็ ยกขวาเก็บซ้ายแล้วก็พอคืนก็ดันขึ้นไปเห็นไหมครับ เราก็จะได้กากบาทเห็นไหม กา ต่อมาอันนี้ กันเลย ไม่เป็นเครื่องหมายลบเป็นด้านขวากับด้านหน้าเห็นไหมก็ F เล็กนะ2ชั้นแล้วก็ ยกขวาเก็บซ้าย ก็ ยกขึ้นมา2ชั้นคืนก็จะเป็นกากบาทเหลืองนะครับ ทีนี้ มาถึง2อันนี้ สองอันนี้เนี่ย ไม่เป็นอะไรเลย คือไม่เป็นเครื่องหมายลบด้วย แล้วก็ไม่เป็น สองเม็ดนี้ด้วย เห็นไหม ไม่เป็นเครื่องหมายลบด้วย เป็นสองเม็ดนี้ด้วยต้องทำยังไง แก้ง่ายมากก็คือทำอันบนก่อนแล้วทำอันล่าง คือทำสองครั้งทำครั้งแรกก่อน F ใหญ่ก่อน แล้วก็ R U R ทวน U ทวน แล้วก็ทำ เห็นไหม พอทำครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะโผล่ฝั่งนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำสูตรที่สอง ปุ๊บสองชั้น นะครับก็ได้กากบาทแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมไม่เป็นเครื่องหมายลบ ไม่เป็นสองจุดนี้ทำอันบนก่อนทำ F ใหญ่ก่อน F R U R ทวน U ทวน F ทวน เราก็จะได้สองอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำจุดที่สองต่อทำสองชั้น R U R U ปุ๊บ เราก็จะได้กากบาท นะครับ แค่นี้เลยสูตรนี้ง่ายมาก เจอกันตัวต่อไปนะครับ